สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงขั้นตอนในการลงทะเบียนนะครับ เยียวยาแท็กซี่ และก็วินมอเตอร์ไซค์นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาถึง ห้า พฤศจิกายน ทีนี้รายละเอียดและขั้นตอนการลงทะเบียนและเงื่อนไขจะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ ทีนี้มาดูข้อกำหนดและเงื่อนไขกันก่อนนะครับ ก็คือสำหรับพนักงานขับรถนะครับ ต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพผู้ขับรถแท็กซี่ และรถจักรยานยนต์สาธารณะ ที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีนะครับ ก่อนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ นะครับ สอง ก็คือมีใบอนุญาตขับรถสาธารณะ และบัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะนะครับ สาม ก็คือรถที่ใช้ประกอบอาชีพต้องชำระภาษีครบถ้วนนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพขับรถเนี่ยใน ยี่สิบเก้า จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ และไม่เคยใช้สิทธิ์ตามมาตรา สามสิบสาม และก็มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะครับ ตรงนี้ใครที่เคยขอมาตรา สี่สิบ ไปนะครับ หรือว่าเป็นผู้ประกันตนเองเนี่ยมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ก็จะไม่รับสิทธิ์นี้นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือจะต้องมีศักยภาพในการขับรถนะครับ สุดท้ายนะครับในกรณีที่เป็นรถเช่านะครับ ต้องสามารถยืนยันทะเบียนรถและผู้ให้เช่านะครับ โดยกรมขนส่งทางบกจะตรวจสอบก่อนได้รับสิทธิ์นะครับ ตรงนี้มาถึงขั้นตอนการลงทะเบียนกันบ้างนะครับ ท่านจะต้องทำการจองคิวนะครับ ที่แอป ดี แอล ที Smart Q นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาถึง ห้า พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ หลังจากที่ท่านจองคิวเรียบร้อยนะครับ ท่านสามารถที่จะเดินทางมาลงทะเบียนนะครับ ผมได้ตามสถานที่ที่ท่านเนี่ยเลือกเอาไว้ณวันที่ท่านจองคิวนะครับ ว่า ท่านเนี่ยลงที่ไหนนะครับ ก็คือไปตามวันและเวลาที่ทำการจองคิวไว้นะครับ ย้ำนะครับเฉพาะผู้ประกอบอาชีพใน ยี่สิบเก้า จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะฮะ ตรงนี้หลักฐานในการลงทะเบียนนะครับ ในวันที่คุณเนี่ยเดินทางไปยื่นประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็คือ หนึ่ง ใบคำขอเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถรับได้ณที่จุดลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้อ่ะ สองก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สาม ใบอนุญาตขับรถสาธารณะนะครับ สี่ บัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะนะครับ เขาย้ำนะครับว่าไม่มีค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่บอกว่าจะมาลงทะเบียนให้นะครับ อันนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับผมนะ ท่านจะต้องเดินทางไปลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับ สำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือนะครับ จะจ่ายเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะครับ เฉพาะการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ ก็คือ ใช้เลขประจำตัวประชาชนในการผูกพร้อมเพย์นะครับ ผูกพร้อมเพย์เนี่ยมีอยู่สองอย่างนะครับ คือผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชนกับผูกด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ให้ท่านเนี่ยผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ธนาคารธนาคารไหนก็ได้นะครับ โดยนะครับการโอนเงินเนี่ยรอบที่หนึ่งนะครับจะโอนตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสอง พฤศจิกายนนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ สาธารณะและรถแท็กซี่ส่วนบุคคลนะครับ ส่วนรอบที่สองนะครับจะโอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับสำหรับรถแท็กซี่ที่เช่าขับนะครับตรงนี้อ่ะ หรือหากมีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าแปดสี่ นะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ